ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งได้ตั้งสิบสองล้าน
จริงเหรอ ดีใจไหมคะ
แกรับไว้เลยนะ ในเนี้ยมีเงินอยู่หกล้าน ถ้าแกไม่รับเงินนี้ไว้อะ ฉันจะเลิกเป็นเพื่อนกับแกตลอดไป โอ๊ตเอาชุดไปเก็บให้ฉันด้วย
เอ่อบอสครับ จะไปเจอเพื่อนสนิททั้งที บอสจะแต่งตัวแบบนี้จริงๆเหรอครับ
ใช่ ฉันกับปายน่ะสนิทกันมาตั้งแต่เด็กผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาตั้งมาก จะว่าไปแล้ว เราก็รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ แต่พอฉันได้ทุนไปเรียนที่อเมริกา ฉันก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย ฉันเลยคิดว่า ฉันแต่งตัวแบบนี้แหละจะได้ไม่ดูเวอร์เกินไป
ครับ
ไปเตรียมรถให้ฉันสิ
ครับ
บีมทางนี้
ไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหม
สบายดีว่าแต่แกเหอะไม่เจอนานยังผอมเหมือนเดิมเลยนะ ตรงเนี้ยแกต้องกินเยอะๆรู้เปล่า
อืม อืมจ้าผู้หญิงกับแกไม่ผอม ว่าแต่ สวยขึ้นเป็นกองเลยนะ
ก็นิดนึงอะจ้ะ อืมอุตส่าห์นัดกันดิบดีแล้วทำไมแกแต่งตัวแบบนี้อะ นี่แก
โอ๊ยไม่มีอะไรหรอกฉันชอบใส่เสื้อยืดแบบนี้แหละมันสบายดี แหมชุดที่ใส่วันนี้นี่ น่าจะราคาแพงน่าดูเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแกไม่กี่พันเอง แต่ว่าเนื้อผ้าใส่สบายมากเลยนะ
อืมจ้ากำมะหยี่ เห็นแกมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะฉันก็สบายใจแล้วแหละ
ขอบคุณมากนะ ถ้าแกมีปัญหาอะไรอ่ะก็บอกฉันได้นะไม่ต้องเกรงใจเราเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้ว
อืมจ้าถ้าฉันมีปัญหานะฉันจะบอกแกคนแรกเลย ว่าแต่ ตอนนี้ฉันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ฉันหิวแล้วอะเราสั่งอะไรกินกันไหม
โอ้ย น้องคะสั่งอาหารหน่อยค่ะ หิวใช่ไหม จ้าเพื่อนรักกำลังไปนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง
บอสครับ ทำไมวันนี้บอสแต่งตัวแบบนี้ไปหาเพื่อนล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้เพื่อนรักของฉันมีหน้าที่การงานที่ดีทำแล้ว ฉันก็เลยอยากแต่งตัวดีๆไปหาเขาหน่อย กลัวเขาเป็นห่วง
ครับ
เฮ้ย จะไปไหน
พี่ หนูยังไม่มีเงินนะหนูขอผัดไปก่อนได้ไหมอีกแค่เดือนเดียวเดือนเดียวจริงๆ
เฮ้ย นั่นมันปลายนี่ โอ๊ตจอดก่อนโอ๊ต
ไม่ได้เว้ย
นี่มึงจะไม่จ่ายใช่ไหม
โอ๊ตรีบเอาเงินนี้ไปช่วยเพื่อนฉันเร็ว
แล้วทำไมบอสไม่ลงไปช่วยเองล่ะครับ
เพื่อนฉันก็เป็นแบบนี้แหละ เวลาที่เดือดร้อนก็มักจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าฉันลำบากหรือเดือดร้อนขึ้นมา เขาก็จะชอบยื่นมือเข้ามาช่วยฉันเสมอ เขาคงไม่อยากให้ฉันรู้เรื่องนี้หรอก นายรีบลงไปเร็ว
เข้าใจแล้วครับ
ลงไปสิ
หยุด พวกมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ เยี่ยมลูกผู้ชายอยู่ไหม
เก่งจริงมึงก็ช่วยมันจ่ายซิ
เออ เอามาดิแสนหนึ่ง
ยีตัวดี ตัวเองเดือดร้อนขนาดนี้ ยังจะมาช่วยฉันอีก
โอ๊ยบีมจะเป็นอะไรของแกเนี่ยโอ๊ย
ฉันดีใจไปหน่อยอะ พอดีฉันมีข่าวดีจะบอก
อะไรอะ
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งได้ตั้งสิบสองล้าน
จริงเหรอ ดีใจไหมคะ
ว่าแต่ แกจำ สัญญาที่ฉันเคยให้ไว้กับแกตอนเด็กได้ไหม ว่าถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง ฉันจะแบ่งให้แกครึ่งหนึ่งอะ
เฮ้ยบ้าเหรอ สิบสองล้านครึ่งนึงก็หกล้านโอ้ฉันไม่เอาหรอกเว้ย
ไม่อะ
อ๋อ หรือว่าแกเนี่ยเห็นว่าฉันแต่งตัวชิวๆแบบนี้ ฉันก็แค่ แต่งตัวเหมือนที่แกเคยแต่งมาเจอฉันอะไม่ได้มีอะไรสักหน่อยอืม คิดว่าฉันไม่มีตังค์ปะเนี่ย
แกรับไว้เลยนะ ในเนี้ยมีเงินอยู่หกล้าน แล้วก็รหัสบัตรคือวันเกิดของแก
เฮ้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอกบีม
ถ้าแกไม่รับเงินนี้ไว้อะ ฉันจะเลิกเป็นเพื่อนกับแกตลอดไป
อืม ก็ได้ แกนี่เป็นเพื่อนที่ฉันรักที่สุดเลยนะ
ฉันก็รักแกเหมือนกันนะ ไป เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่า ฉันขอกินแพงๆเลยนะ ก็แกเลี้ยงฉันด้วยล่ะ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวมือเนี้ยเจ๊จะเลี้ยงเองเจ๊มีตั้งหกล้าน
ไปค่ะเจ๊